สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush ครับผมนะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับนี่อารองนะครับเป็นแก๊งอารองนี่เองนะครับ <coughs> นะครับโอ้เสียงไม่ค่อยมีเลยเพื่อนๆตื่นนอนดึกตื่นเช้านะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมจะมา ไม่ได้ไม่ได้จะมาเล่นนะไม่ได้จะมาเล่นเพื่อนได้ชมกันนะครับแต่ว่าจะมาวิเคราะห์ตัวละครนะครับว่าตัวละครแบบไหนเล่นได้นะครับเล่นโหดเล่นง่ายอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็เคยมีน้องคนนึงแนะนำเข้ามานะครับบอกว่าพี่ลองทำแบบว่าตารางตัวละครให้ดูหน่อยนะครับซึ่ง ผมก็ เอ่อเห็น เอ่อหลายๆ channel นะครับหลายๆ channel เขาก็ทำกันนะครับผม <coughs> แต่ว่าในส่วนของผมนี้ผมจะ ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของ การตัวละครไหนที่ <coughs> เหมาะกับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นยากเล่นง่ายตก meta อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับผมผมจะทำในลักษณะแบบนี้แล้วกันนะครับ คงจะไม่ได้ทำแบบตารางนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะจ่อพุ่งไปเลยเอาละครับเพื่อนๆครับผมก็ ผมจะแยกออกมาเป็นสาม สามขั้นนะครับสามขั้นนะครับ หรือสามเลเวลนั่นเองนะครับผมจะเรียกว่าไงดีสาม tier สามลำดับอะ <coughs> ก็คือผมจะเริ่มจากเล่นยากเลยนะเล่นยาก เล่นยากมากๆอะไรเงี้ย นะครับไปจนถึงเล่นง่ายดีไหมเออนะครับจะมีสามลำดับนะเพื่อนๆนะเออเล่นยากปานกลางแล้วเล่นง่ายนะครับผมอันนี้เรามาส่วนของการของตัวละครที่เล่นยากนะครับเออผมออกตัวนิดหนึ่งนะว่า ผมจะไม่ได้รีวิวทุกตัวละครนะครับ <coughs> เพราะว่า มัน ผมจะรีวิวเฉพาะตัวละครที่เราเจอใน rank ละกันโอเคไหมนะครับสำหรับแบบอย่างฮิกุมะโจรภูเขาอะไรอย่างเงี้ยผมคงไม่ต้องพูดถึงมันนะฮะ ดีไหมเออนะเออเดี๋ยวเราอยู่หน้ารุจิกันมานานแล้วนะผมก็ตัวละครแรกนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่าเล่นยากนะครับไต่ rank ยากนะครับ อ่านะครับก็เป็นตัวละครอย่าง ซี พี ไนน์ Rob Lucci นั่นเองนะครับผมเป็นร่าง ซี พี ไนน์ นั่นเองนะครับ นะก็ เป็นตัวละครที่ สามารถทำ combo กับบอสได้ดีมากนะครับเพราะว่าเขามีท่าดัชนี ก็เรียกว่าผมเรียกว่าดัชนีเหล็กแล้วกันนะท่านี้นะครับก็ จะติดคีด้วยนะจะติดคีด้วยผมรู้สึกว่ามันติดคีด้วยนะก็คือจะติดคีทุกดอกนะครับแต่ว่าท่านี้ระยะมันสั้นมากแล้วก็โดนยากนะคือต้องตีเฉพาะบอสจริงๆนะครับศัตรูนี่คือแบบว่า แค่คุณพุ่งมาผมก็หลบได้นะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ อ่าโลกลาโลคุโอกันนะผมหรือหมัดหกราชา ผมว่าท่านี้ แรงแต่ ตัวละครมันมันผมว่ามันบางมากๆมันบางจ้อยเลยนะมันบางมากนะครับตัวละครนี้ไต่แรงยากครับ อืมถ้าเพื่อนๆมีเอาไปตีบอสดีกว่านะฮะ ตัวต่อไปกันครับผม โอเคครับ ตัวต่อไปก็คือ บาวแมนนี่เองนะครับ เกียร์สี่นะครับ ตัวละครนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ช้ามาก แล้วก็ เล่นยาก <coughs> เล่นยาก ต่อยธรรมดา ก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากนะ ต่อยธรรมดา เรียกว่าแย่เลยดีกว่านะครับ แล้วก็ผมว่ามันไม่สุดนะ ตัวนี้ มัน มันเท่นะ แต่มันไม่สุดนะ ส่วนท่าที่เราจะโดนมันโดน คือมัน มันดีอ่ะ มันมีผลัก ผลักกระเด็นได้นะ แต่ว่า มันโดนยากด้วยนะ เออ มันโดนยาก แล้วก็มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผลักกระเด็นอยู่นะ แล้วก็ เอ่อ อีกท่าหนึ่งนะครับ รู้สึกจะ อ่า เกิดอาการตัวสั่นได้ครับ คล้ายๆกับหนวดขาวนะฮะ ทำเหมือนแผ่นดินไหวได้นะครับผม แต่ก็มัน มันไม่ได้ ไม่รู้สึกว่ามัน มันจะมีประโยชน์อะไรกับความเชื่องช้านะครับ มันได้ทำลายทุกอย่างนะครับ สำหรับร่างนี้นะครับ ตัดออกไปเลยครับร่างนี้ไม่ควรจะไปไต่แรงนะครับ เล่นยากมากๆนะ เอาละครับ ตัวที่สามครับผม ตัวนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่โคตรเท่นะ โคตรเท่เลยนี่ อ๋อ ดูเดินเนี้ยเดิน เห็นจังหวะเดินไหมฮะ เป็นตัวละครที่เชื่องช้าครับผม แล้วก็ ตัวละครนี้น่าจะมีข้อดีข้อเดียวคือแรง นะครับ skill เขาแรงมากนะครับ เอ่อ อย่างท่านี้นะครับ ท่าทุ่มทะเลข้ามหลังเนี่ย ผมว่า skill เนี้ย เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนไม่แรง แต่ แต่รู้ อ๋อ สร้างความ <coughs> สร้างทำความเสียหายเพิ่ม สองร้อย เห็นไหม สำหรับผู้ที่มีพลังผลปีศาจด้วย เออ นี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ผมเพิ่งกดเข้ามาอ่านนะ คือถ้ามีผลปีศาจเนี่ย สร้างทำความเสียหายเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอีกอันนึงก็ต่อยกระเด็นออกไปนะครับ หมัด หมัดกระเบื้องนั่นเองนะ หมัด กระเบื้อง <coughs> หมัดมนุษย์เงือกอะไรก็ว่าไป คือมันตก meta แล้วจริงๆนะครับ มัน มัน มันเคย มันเคย มันเคยเป็นตัว meta แบบผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมมองว่าเล่นยากมากนะครับ ถึงแม้จะมีสองท่านี้นะครับ แต่ว่าตัวละครปัจจุบันผลปีศาจแทบน้อยมากนะครับ อย่างโรเจอร์เนี่ยไม่มีผลปีศาจเลยแม่งกลายเป็นแบบ ผมว่าเบาอะนะ สีก็แพ้ด้วยนะ ก็เล่นยากครับตัวนี้เล่นยากนะ เอาละครับ คาวามัตสึนี่เรายังเห็นในแรงบ้างนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวละครที่ คือมันก็ไม่ถึกขนาดนั้นนะ ไม่ถึกขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ต้องอยู่ในธงนะ ถึงจะโหดนะครับ แต่ก็ไม่ได้โหดมากอะเพื่อนๆ ผมมองว่ามันก็ยัง มันก็ มันก็เล่นไม่ได้อะ ท่าสองท่านี้เรียกได้ว่าแบบ ผมมองว่ามันค่อนข้างเล่นยากนะ แรงอยู่นะ เจ็ดร้อยกว่า แต่ว่ามันไม่มีผลอะไรเลย มันมีแค่พลังโจมตีสังเกตไหม เออ นะ มีแค่พลังโจมตีนะ ไม่มีอะไรเลยฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากระเด็นหรือเปล่านะ อันนี้เนี่ยผลซัดปิวเนี่ยท่านี้ได้ แต่ท่านี้โดนโคตรยากเลย ผมไปเล่นลูฟี่ริวโอดีกว่า จริงๆ โดนยากมาก คือเล่นยากฮะ ตัวนี้ผม ผมไม่ให้เลยฮะ ผมไม่ให้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ใครเล่นหรือใครชอบ อย่าว่าผมนะ เออ เพราะผมเจอในแรงนะเพื่อนๆนะ ผมเจอในแรงมันไม่ค่อยโอเคนะครับผม ตัวต่อไปครับ ตัวโคลาซอนตัวนี้หลายๆคนอาจจะเล่นนะ เออนะ หลายคนอาจจะเล่น เป็นตัวละครที่ป่วนใช้ได้นะครับ มีท่าหลักๆของเขาคือไซเรนนะครับผม ไซเรนเนี่ยก็คือทำให้ เพื่อใน minimap ของเราเอ้ยของศัตรูจะไม่เห็นฝ่ายเรานะครับ แต่ว่าถ้าด่านที่มันเผชิญหน้ากันเนี่ย แบบอย่างมารินฟอร์ดเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างไร้ประโยชน์มากๆนะครับผม คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ กันธงถึกไหมก็ ผมเฉยๆนะ ผมเฉยๆนะ ตีแตกตลอดนะครับผม ระเบิดมือท่านี้ดีมากครับ เพราะ cooldown เร็วมาก cooldown สิบวิ เป็น <clears throat> เป็นอะไรที่ cooldown ไวมากนะครับ แล้วถ้าโดนก็กระเด็นแล้วติดติดอาการสับสนด้วยนะครับ ก็ถือว่าจริงๆท่านี้มีประโยชน์นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้มากนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเวลาเจอโคลาซอนผมก็จะมองที่พื้นเลยว่ามีระเบิดหรือเปล่านะครับ ถ้าเขามีการโยนระเบิดหรืออะไรเราต้องหลบออกมาก่อนนะครับ เพราะถ้าเราโดนไปเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยง ที่เราจะแตกได้เหมือนกันนะครับ แต่ damage เขาไม่มีนะ damage เขาน้อยมากนะครับผมเอาว่าเป็นตัวป่วนอย่างนั้นนะครับ พอเล่นได้แต่ไม่มาก <clears throat> นะครับไต่ rank จะเอาจะเอาแบบ top ร้อยเนี่ย ตัวนี้ตัดออกไปได้เลยนะ ตัดออกไปได้เลยนะ เอาละมาอีกตัวนึงครับผม ตัวนี้ X Drake นะครับผม X Drake เก่งไหมนะครับ เคยเป็นตัวที่ติด meta โคตรโหดผมเคยเล่นในยุคนั้นนะ โคตรเก่งนะ โคตรเก่งมากๆนะครับ skill ไดโนเสาร์ของเขาถ้ามีการฆ่านะครับ เขาจะไม่มี cooldown เลยนะ เออ ไม่มี cooldown เลยนะครับ ส่วนท่าฟันกลางกระบาดนี่ก็คือแบบโจมตีไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งผมว่ามันน้อยนะ เจ็ดพันห้าร้อย นี่คือมันน้อยมากนะครับ มันมันถึงตก meta นะครับผม ส่วนท่าไดโนเสาร์เนี่ย เป็นท่าที่เวลาคุณแปลงร่างไดโนเสาร์มาเนี่ย คนเขาก็จะรู้แล้วนะ แล้วก็ ถ้าไม่ชุลมุนจริงๆอ่ะ ผมว่าหลบ คือหลบได้ไหม มันหลบ มันก็หลบได้นะครับ มันไม่สนพลังป้องกันสังเกตมาก็คือแบบมันจะมันจะโจมตีแบบแรงมาก โรเจอร์บางทีก็แตกนะครับผม ถามว่าเล่นได้ไหม ผมว่าพอเล่นได้แต่ไม่มากครับ ถ้าจะไต่ rank เอา top ร้อยไปเรียกได้ว่าตัวนี้ตัดออกไปได้เลยฮะ มันไม่เหมาะกับการไต่ top ร้อยแน่นอนครับ เพราะว่าตัวมันตก meta ไปมหาศาลเลยนะครับผม คุณสมบัติผมไม่รีวิวนะ แต่ผมมองว่า <clears throat> ตัวละครนี้ ไปเล่นในอีเวนท์ที่เลเวลเท่ากันน่าจะโหดกว่านะ อันนี้ความคิดผมนะครับผม เอาละครับ ตัวนี้เพื่อนๆเคยเจอกันไหมฮะเป็น Scatman นะครับ Scatman อาปูนะครับผม นะ ก็คืออาปูเนี่ย <clears throat> อาภูอาภูอาภูผม เรียกเรียกแบบตามในการ์ตูนนะอาปูใช่ไหม <laughs> นะครับ ตัวนี้ผมไม่ไม่อยากพูดเยอะนะครับ เป็นตัวละครที่ ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรทีมได้เลยนะ เรียกได้ว่าเล่นยากมากนะครับ ผมเคยเอาลงไปไปลง rank อยู่นะครับสำหรับเคยมีเลเวลร้อยแล้วไปลง rank มันมันมันเล่นยากเพื่อนจริงผมไม่อยากพูดตัวนี้เยอะนะ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับ เล่นยากมา skill สองท่า ผมชอบแค่ว่ามันใช้ skill มันกระโดดมันกระโดดถอยหลัง นะครับแล้วก็ยึดธงไว้อยู่ยึดธงไว้อยู่แต่เท่านั้นก็พลิกเกมไม่ได้ เอาละครับมาแล้วตัวละครอีกตัวนึงครับตัวที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับก็เป็นตัวละครไคโดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะครับผมถ้ายังไม่มีร่างใหม่เข้ามาผมมองว่าตัวนี้ไต่ top ร้อยยากนะต่อยไต่ top ร้อยยากมากๆนะครับผม <laughs> ยากนะครับ คือตัวเนี้ยมีมีความ มีความโหดแค่ความแรงนะจากท่าแรกของเขานะครับแปดร้อยสี่สิบเก้านะครับผม cooldown สามสิบเจ็ดวิก็ถือว่าประมาณหนึ่งนะครับท่านี้ก็คล้ายๆแบบ แบบเหมือนเป็นท่าปาดของเขาเอาอย่างนี้ดีกว่านะ แต่เล่นยากไหมยากมากนะครับแต่ว่า skill หลักๆของเขาก็คือนี่ครับเพิ่มพลังโจมตีของเขานะคือผมได้ทำการรีวิวไปแล้วกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับสำหรับไคโดนะครับผมไม่พูดเยอะ แต่ถ้าไต่ top ร้อยผมมองว่าตัวนี้เอาเฮ้ยออกไปไหนละผมมองว่าตัวนี้เล่นยากครับผม เล่นยากมาก <laughs> เล่นยากมากนะครับจะเอา top ร้อย ตัวนี้ตก meta ไปแล้วนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับผม เอาละครับเรามาสู่ลำดับที่สองนะครับผมเป็นขั้นที่สองหรือว่า tier สองแล้วกันนะ ก็คือผมให้สโลแกนของ tier สองไว้นะครับอย่าง อันแรกก็คือเป็นตัวที่เล่นยากนั่นเองนะครับ แต่สโลแกนอันที่สองของผมนะครับก็คือเป็นตัวละครที่ต้องใช้ skill play นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆเข้าใจนะก็คือต้องใช้ทักษะส่วนตัวของตัวเองนะครับถ้าเกิด skill play ของคุณนะครับ อาจจะน้อยนะครับผม คุณเล่นตัวเหล่านี้ ก็ค่อนข้างยากนะครับผมพูดอย่างนี้เลยเพราะในยุคนี้มันเป็นยุคที่บอกเป็นยุคโรเจอร์โอเด้ง นะครับผม ตัวละครเหล่านี้ถ้าคุณมี skill play คุณถึงจะชนะเขาได้นะครับผมโอเคไหมเออนะฮะ skill play คืออะไรอาจจะหลบเก่งอาจจะปาดเก่งอาจจะวิ่งดึงอาจจะเขาเรียกว่าเอ่อปาดแล้วเดินหนีมา dodge perfect อะไรว่าไปนะครับผมโอเคนะครับอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงตัวละครแรกนะครับเป็นสี่จักรพรรดิแชงคูนนะครับผมตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เคยโหดมากๆและไม่มีใครสู้เขาได้เลยนะครับผม นะไม่มีใครตบเขาได้ลงนะเพราะแรงมากๆนะครับกับ skill ปาดของเขานะครับสะบัดกิฟฟอนนี่เป็น skill หลักของเขาแล้วโคตรแรงเลยนะติด boost นี่คือแตกทุกตัวนะครับบอกเลยถ้าไม่มีการตายนะครับ แล้วส่วนท่าที่เป็นหลักของเขาคือท่าเคาน์เตอร์นะครับ โง่เอ่อตีเขาโง่ๆนะครับโดนเคาน์เตอร์แน่นอนครับโคตรแรงนะโคตรแรงแรงมากๆนะครับแต่ในยุคนี้คนอ่านทางออกแล้วนะครับหมายความว่าคุณต้องใช้ skill play ปะตีสองจังหวะหลบหรืออะไรก็ตามมันจะมีเทคนิคของเขาอยู่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ต้องใช้ skill play สูงมากๆ ตัวต่อไปครับผม นกฟินิกซ์มาโก้ครับผม นกนกฟินิกซ์มาโก้เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าสามารถที่จะฮิวเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ยึดธงไวด้วยนะครับ แล้วก็ป่วนด้วยนะครับ ตัวนี้สีชนะทางโรเจอร์นะครับ คุณเอาตัวนี้ไปลุยกับโรเจอร์ได้สบายเลยนะครับผม แล้วมีกันตายด้วย โคตรโหดนะครับ ตัวนี้ แต่ ข้อเสียของเขานะครับ คือคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆผมมองว่าเวลาเขาตีธรรมดาเนี่ย มันดูเว่นเวอร์เขาเรียกอะไร มันดูแบบตีแล้วหมุนตัวอะไรเงี้ย คือ คือตีธรรมดา ผมไม่ค่อยให้ราคาเลยฮะผมเฉยๆนะ กับการตีธรรมดา แต่ว่า skill ของเขากรงเล็บนกอมตะ แล้วก็ถ้า เอ่อ เนี่ยฮะ จู่ๆเริ่มเก็บจากคิงก่อนได้ยังไงนะ <laughs> ก็คือจะเป็นท่าที่เขาฮิวนั่นเองนะครับผม อ่านะฮะท่านี้ก็จะฮิวเพื่อน ถ้าเล่นมาโก้แนะนำให้เล่นสายฮิวเพื่อนนะครับ อ่า เล่นสายฮิวเพื่อนนะ โอเคครับ ตัวต่อไปครับร็อบรุจิ ซี พี ศูนย์ หลายๆคนบอกเฮ้ยตัวนี้มันเล่นง่ายไหมพี่เพื่อนๆครับลองไปเล่นเลยฮะผมบอกเลยว่ายุคนี้ ซี พี ศูนย์ ไม่ได้เล่นง่ายนะครับ ไม่ได้เล่นง่ายเลยฮะ คือโดนปาดตึกลงไปนอนเลยฮะ ตัวละครนี้นะครับ คุณต้องมีจังหวะจากโคนมี skill play ระดับหนึ่งนะ อย่าคาดหวังนะครับว่าคุณจะแบบเดินเดินไปแล้วเขาจะยอมให้คุณหกราชาใส่เขานะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผม คือเป็นตัวละครที่ถ้าคุณมี skill play ตัวเนี้ย คุณก็ติด top rank ได้เว้ยนี่ผมผมพูดตรงๆเลยนะ ไม่ต้องเป็นโรเจอร์ก็ได้นะครับ เพราะสีเขาชนะโรเจอร์ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะ เอ่อ skill play เราอะมัน <clears throat> มันยังไม่มันยังไม่แม่นไงคือถ้าไม่แม่นเนี่ย ตัวละครเนี้ยจะเล่นยาก นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ลองไปเล่นกันดูฮะไม่เชื่อลองไปเลยฮะ ตัวละครนี้ไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่คุณคิดครับ อืม ตัวต่อไปครับผมทาฟาก้ารอบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับ ตัวละครนี้เผยผิวเผินคนอาจจะบอกว่าเล่นง่ายนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าคุณลองไปเล่นเหมือนกัน นะครับ ในยุคโรเจอร์โอเด้งนะครับ คือเป็นตัวละครที่ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปบู๊ ผมมองว่าตัวนี้ ก็ตายนะครับ <clears throat> ตัวนี้ก็ตายเหมือนกันนะ ถ้าเขาไม่มี skill เนี่ยเข้าไปบู๊ยังไงก็ตาย ผมแนะนำให้รอรอ skill ก่อนนะรอรี skill นะครับ แล้วก็ ท่าของเขาเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเทคนิคนะครับก็คือใช้ skill นี้ก่อนนะครับ ก็คือ skill roam ก่อนนะครับ พอใช้ skill roam เสร็จปุ๊บเนี่ยเขามึนเนี่ย ถ้าเกิดเขาเป็นตัวละครที่เด้งเลือดเนี่ยคุณก็ตัดเลือดแม่งไปเลยนะครับเพราะเขามึนอยู่เขา stun นะเขา stun อยู่นะครับ แต่บางคนเนี่ยพุ่งไปก่อนเลยครับ มันหลบง่ายนะท่านี้ผมบอกก่อนนะ อย่าคิดว่ามันหลบยากนะ เออท่านี้เป็นท่าเรียกว่าเป็นท่าท่าหลักเลยนะไอ้ท่าตัดเลือดเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดเลือดเขาเนี่ย เราตายเองฮะ ก็เป็นตัวละครที่ต้อง เล่นรู้รู้ทางมันหน่อย นะครับนะต้องต้องรู้จังหวะมันว่าจังหวะเออมุมไหนลูมแล้วมันทะลุได้ นะโอเคนะครับไม่พูดเยอะนะครับ ตัวละครมันเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปจะนาน เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่อยากให้คลิปมันนานมากนะครับแล้วก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะเป็น อี พี หนึ่งเลยนะครับเพราะคลิปมันนานแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวรอเจอ อี พี หน้าแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวละครไหนที่ยังเล่นได้ติด meta หรือว่าใช้ skill play นะครับแล้วยังมีตัวละครที่สามารถเล่นง่ายไต่ rank ได้ top ร้อยถ้าคุณเล่นตัวนี้ยังไงคุณก็มีโอกาสได้ top ร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับกดติดตามกันไว้นะครับผมยังไงกดคอมเมนต์กันได้นะครับแนะนำกันเข้ามาได้ว่าเอ่ออันไหนผิดพลาดอะไรนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ถูกใจเพื่อนๆนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครเป็นอะไรที่เสี่ยงนะครับเพราะหลายๆคนอาจจะมีตัวละครที่คุณชื่นชอบนะครับผมแต่ผมนะครับเนื่องจากว่าผมไต่ top ร้อยมาก่อนนะครับแล้วก็ได้เจอตัวละครที่รู้สึกว่าตัวไหนที่มันรับมือยากตัวไหนที่มันเล่นง่ายตัวไหนที่มันแบบ โอ้ยเยอะแยะนะครับอันนี้เป็นเป็นในมุมมองของผมนะครับผมไม่รู้ว่าตรงตรงใจเพื่อนๆไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อี พี สอง coming soon yo.